เหมียวมองกล้องดิ เหมียวลิ เหมียวลิ เหมียวลิมองกล้อง หันตาไปให้ใครเหมียวลิฮะ ร้อนเงินเหรอเราอะร้อนเงินเหรอ ร้อนเงินเหรอร้อนเงินเหรอ อยากกินอาหารเหรอ เหมียวมาเหมียวลิมามาดิ ไม่ตามอีกอย่างดีเลย เหมียวรักเอ้ยเหมียวลิ ขอดูนี่นะทุกคนขอดู เบาๆไว้ให้ดีอย่าเสียงดังเดี๋ยวจะแอบไปทำไอ้นี่ ดูนะหางมันกำลังกระตุกอยู่ 3 2 หางมันกระตุกค่ะเดี๋ยวนะ เหมียวลิเอ้ยไม่ใช่เหมียวเอ้ยเหมียวลิถูกแล้ว เหมียวลิ ปิดหูมันได้เลย อย่ากัดนะ อย่ากัดนะ อย่ากัดนะขอกระพุงดิ อุ้ยดูดิดู เดี๋ยวซูมมองไว้ให้ดู ซูมมองนะขอดู เห็นอะไรปะมันร้องไห้ปะ โอ้ร้องไห้จริงด้วยน้ำตาไหล ดูในหูมันก่อนว่ามีอะไร โอ้โห เหมียวเหมียวลิ เฮ้ย ใจเย็นเหมียวเหมียวลิไปไหน เหมียวลิไปไหน ไปโผล่อีกด้านเลยเหรอ ลูกเหมียวลิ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 อย่ากัดนะ เกือบแล้วโอ้โห โอ้ย โอ้ย มันเหมือนจะข่วนเลย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอะ เหมียวเหมียวเละ เอาละ เละเหมียวเละ เหมียวเละ เหมียวเละ เดี๋ยวนะเอาดิ อย่านะอย่าขอให้เหมียว เหมียวลิอย่า เหมียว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  ดูดิ เหมียว เหมียวเอาลูกแก้วไหม รับให้ดีลูกแก้วไปนู่นแล้วไม่หยิบอ่ะ เออเหมียวเนาะ เหมียวนี่ เหมียวเหมียว อย่านะ อย่า อย่า อย่านะ อย่ากัดนะเหมียว เหมียวขอลุ้มหน่อยอย่ากัดนะอย่านะ ห้ามจับที่ขามันเลย มันกำลังโมโหอยู่ อย่านะ อย่า เกือบเร็ว อย่านะมอง อย่า มันประท้วงโซฟาคืนดูดิ โอ้โห ดื้ออย่า อย่า อย่านะ ดื้อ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  อย่านะเหมียวเหมียวมองจ้องเลย เหมียวมองจ้องเลย นั่นเร็วเหมียวเหมียวมองจ้องอยู่